สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ สามสิบ เดือนสิงหาคมนะครับ ใครที่สนใจอยากจะเข้าใช้บริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะเข้ามาดูรายละเอียดที่ ไลน์ ไอ ดี ตัวใหม่ของเราได้เลยนะครับ เจ เจ Gold Signal วี ที Market กับ PROMOTION ใหม่ ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ WeTrade Interest WeTrade กับโบรกเกอร์ที่ Free Swap ทองคำถาวรทุกประเภทบัญชี ใครสนใจครับ วีเทรด เอฟ เอ็กซ์ ดอท คอม เอฟ เอ็กซ์ Pro เทรดไลค์กับโปรครับนักลงทุนครับเทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ เอฟ เอ็กซ์ Pro เทรดไลค์กับโปร เอฟ เอ็กซ์ ขออภัยครับ เอฟ เอ็กซ์ โปร ดอท คอม เข้าไปดูรายละเอียดนะ Forex for you ครับเพียงแค่ชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้จะได้รับทันทีครับ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ XM กับ PROMOTION ประจำเดือนของเขาโบนัสเงินฝาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ครับ สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้ากับกระผมคูเปาเราพานักลงทุนมาดูการเคลื่อนไหวของบรรดาดัชนีตัวหลักกันก่อนเลยนะครับคือที่ผ่านมาดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ครับปรับตัวปิดลบไป ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวปิดลบ ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ปรับตัวปิดลบ หนึ่งจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปรับตัวปิดลบในวันจันทร์โดยดาวโจนส์นั้นปรับตัวลดลงต่อเนื่องจากวันศุกร์หลังจากที่นายเจอโรมพาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐแสดงความมุ่งมั่นที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเชิงรุกเพื่อสกัดเงินเฟ้อแม้อาจจะทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวลงก็ตามนายพาเวลกล่าวในการประชุมประจำปีของเฟดที่เมืองแจ็คสันโฮเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าภารกิจของเฟดในการต่อสู้กับเงินเฟ้อยังไม่เสร็จสิ้นโดยเฟดจะยังคุมเข้มนโยบายการเงินต่อไปซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจและก็ตลาดแรงงานของสหรัฐนายพาเวลยังกล่าวด้วยว่าหลังจากเสร็จสิ้นการใช้มาตรการปรับขึ้นดอกเบี้ยแล้วเฟดจะยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ในระดับสูงต่อไปอีกในระยะหนึ่งซึ่งสวนทางกับที่ตลาดคาดการณ์ว่าเฟดจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีหน้าครับถ้อยคำแถลงของนายเจอโรมพาวเวลก็ทำให้นักทุนนะฮะตอนนี้หันมาให้น้ำหนักความน่าจะเป็นในการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ มากกว่าครับทุกท่านนี่คือคีย์สำคัญของคืนที่ผ่านมาต่อมาเรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบปรับตัวพุ่งไปประมาณ สามจุดเก้าห้า เหรียญ สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ในวันจันทร์ขานรับกับคาดการณ์ที่ว่ากลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันโอเปกและชาติพันธมิตรหรือว่า โอเปก พลัส อาจจะมีการปรับลดกำลังการผลิตเพื่อพยุงราคาน้ำมันในตลาด ซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ที่สุดนะครับในกลุ่มโอเปกส่งสัญญาณถึงความเป็นไปได้ที่จะปรับลดกำลังการผลิตเพื่อพยุงราคาน้ำมันในกรณีที่น้ำมันดิบจากอิหร่านหวนคืนสู่ตลาดทั้งนี้เจ้าชายอับดุลอาซิสบินซามานรัฐมนตรีพลังงานซาอุดิอาระเบียกล่าวว่ากลุ่ม โอเปก พลัส มีความมุ่งมั่นความยืดหยุ่นและแนวทางในการรับมือกับความท้าทายซึ่งรวมไปถึงการปรับลดการผลิตน้ำมันได้ทุกเวลาและในรูปแบบที่แตกต่างกันนอกจากนี้เจ้าชายอับดุลอาซิสยังกล่าวว่าโอเปกและก็ชาติพันธมิตรจะทำข้อตกลงฉบับใหม่ต่อจากปี สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะสร้างขึ้นบนประสบการณ์และความสำเร็จครับนอกจากนี้สัญญาน้ำมันดิบยังได้รับปัจจัยสนับสนุนจากความไม่สงบทางการเมืองในลิเบียซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการผลิตน้ำมันในประเทศโดยในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาได้เกิดการปะทะกันระหว่างกลุ่มติดอาวุธแล้วก็กลุ่มผู้สนับสนุนรัฐบาลในกรุงทริโปลีเมืองหลวงของลิเบียส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สามสิบสอง รายแล้วก็มีผู้บาดเจ็บเป็นจำนวนมากเลยครับอย่างไรก็ตามครับนักลงทุนคนที่เป็นเทรดเดอร์น้ำมันต้องจับตานะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการประชุมกันของ โอเปก Plus ในวันที่ ห้า กันยายนนี้ครับซึ่งก็คาดการณ์ว่า อาจจะมีมติ ลดกำลังการผลิตก็เป็นได้ราคาน้ำมันถึงได้มีการฟื้นตัวขึ้นมาในตอนนี้นะครับต่อมาครับเรามาดูกันที่ราคาทองคำปิดท้ายปรับตัวปิดลบไปประมาณ สิบ เซนต์บอนด์ยีลด์พุ่งกดดันตลาดครับสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดขยับลงเล็กน้อยในวันจันทร์เนื่องจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรเป็นปัจจัยกดดันตลาดครับอย่างไรก็ตามครับ ทองคำก็ได้รับปัจจัยสนับสนุนจากการคลายกำลังของดอลลาร์ตั้งแต่ในช่วงบ่ายๆของเมื่อวานที่ผ่านมานะครับคุณเอ็ดเวิร์ดโมย่านักวิเคราะห์จากบริษัทโอวันด้ากล่าวว่านักลงทุนจับตาการเปิดเผยตัวเลขจ้างงานนอกภาคการเกษตรประจำเดือนสิงหาคมของสหรัฐในวันศุกร์นี้อย่างใกล้ชิดโดยหากตัวเลขจ้างงานออกมาแข็งแกร่งกว่าที่คาดการไว้ก็อาจจะเป็นปัจจัยครับสนับสนุนให้ธนาคารกลางสหรัฐเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยซึ่งก็จะเป็นลบอะไรกับราคาทองคำอีกนะครับนี่คือสถานการณ์ทั้งหมดครับนักลงทุนที่เราจะคุยกันในช่วงเช้าวันนี้สวัสดีครับ